คนน้ำตาลเนี่ยมันจะละลายเลยนะจะโรยน้อยๆล่ะโรยนิดเดียวค่ะไม่ใช่โรยมาไม่ใช่โรยเป็นขีดนิดเดียวพอเกลือบตัวตัวปลาดุกให้สวยงามแต่ว่ามันจะ มันจะดูแวว แต่ว่าถ้าใครไม่ไม่โรยจะได้บางคนก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบหวาน ถ้าไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลในสูตรค่ะ นะคะแล้วแต่แต่ว่าสูตรจุกอันคือสูตรมาตรฐานของจุกแต่ถ้าว่าที่ว่าพี่ชอบเข้มพี่ไปเติมเอาเอง บางคนนั้นกินไม่เหมือนกันแต่สูตรจุกอันคือจุก จุกมาตรฐานจุกแบบนี้ ง่ายแบบนี้ กินแบบนี้อะไรแบบนี้ ถึงว่าพอวันที่สองก็ทำเหมือนเดิม
ควักไส้ ควักมันออกให้หมดเลยนะคะ เอาให้ท้องโบๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดให้เขาหมดเมือก ลูบดูจนเขาไม่มีความลื่นนะคะ เอาน้ำตาลนะคะ ยัดเข้าไปในพุงปลา ทิ่มทิ่มทิ่มให้แน่นๆนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า เอาคลุกแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเรียงในภาชนะ นะ เดี๋ยวค่อยให้ดูนะคะ ว่าวางเรียงยังไงเดี๋ยว นี่เดี๋ยวทำให้หลายๆตัวกัน คลุกแบบนี้